สวัสดี เช้าวันที่ 12 สิงหา 2565 วันแม่แห่งชาติ ขออวยพรให้คุณแม่ทุกท่าน จงมีแต่ความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง วันนี้แอดมินจะขอมาถ่าย รอบเช้า ตอนนี้เวลาประมาณ 7 โมงเช้าครับพี่น้อง บรรยากาศฝนตกโปรยปรายณทุ่งนาป่าโปงเปียง จังหวัดเชียงใหม่ ดูบรรยากาศตอนเช้าโดยรวมๆครับพี่น้อง บรรยากาศดีมากมีหมอกลง นั่งกินกาแฟจิบกาแฟไปเรื่อยๆชมบรรยากาศ ยามเช้าฝนตกโปรยปราย ดูครับพี่น้อง สวยจริงๆ คงไม่ได้ออกไปถ่ายครับพี่น้องขอถ่ายข้างบนกระท่อมละกัน ฝนตก กะว่าช่วงเช้าตื่นขึ้นมา จะไปเดินถ่ายวิดีโอสักหน่อย คงไม่ได้ครับพี่น้องฝนตก สวยงามมากครับ มีหมอกลง เมื่อคืน นอนฟังเสียงฝนตก น้ำตกทั้งคืน บรรยากาศดีมากกบเขียดร้องระงม หลับสบาย สูดอากาศบริสุทธิ์เต็มปอด ชาร์จแบตเตอรี่ชีวิต เพื่อไปลุยงานต่อ สวยงามมากพี่น้อง ดูไปเหมือนภาพวาด ช่างงดงามเหลือเกิน สวรรค์บนดินของ ทุกๆคน ดูครับ ให้ภาพบรรยายเอาแล้วกัน ความรู้สึกของแอดรู้สึกว่ามัน เหมือนสวรรค์บนดินจริงๆได้กลิ่นดอกหญ้าดอกข้าว เมื่อคืนเสียงกบเสียงเขียดร้องระงมเลยครับพี่น้อง สวยงาม ขอเก็บบรรยากาศทะเลหมอกไว้เรื่อยๆก่อนครับพี่น้อง ขอถ่ายแค่มุมเดียว ลงไปเดินถ่ายไม่ได้วันนี้ฝนตกตลอดเลยทั้งคืนเลยวันนี้ ทางน่าจะลื่นนะครับดูทางเอาครับพี่น้องทางเดิน น่าจะลื่น ขอถ่ายภาพรวมๆไว้ข้าง ในกระท่อมดีกว่าครับพี่น้อง ใครที่อยากมาพักครับพี่น้องต้องจอง ก่อนนะครับตอนนี้ที่พักเต็ม ต้องวางแผนก่อน มาพักนะครับพี่น้อง คนมาเยอะมาก ดูไปรอบๆก่อนครับพี่น้อง เต็มทุกหลัง สำหรับคลิปนี้ขอหยุดแค่นี้ก่อนครับพี่น้อง ขอกินข้าวก่อน สวัสดีครับ